ข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็งนาต้นเตี้ย แต่ก็ดีระแค่ที่ไม่หวั่นหวั่นไหว ทนหนาวได้หมดห่วงผลผลิตสูง ถึกใจทนทานไทยชาวนา ชาวนาภาคอีสานพัฒนาไปทองคำคิดชื่อเจ้าของแท้ใช่ไหม ทุกกระสอบต้องมีโลโก้ชัดเจน กระสอบสีแดงแท้แน่นอนแน่ ไปทองคำคิดชื่อเจ้าข้าวนี้ดีต้นเตี้ยแต่ก็ดีชาวนาจำได้
ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์
ทนทานทนหนาวผลผลิตสูงไว สารพัดคุณสมบัติชาวนาไทย
นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเฮียอู๊ดแจ้งพิกัดร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับก็จะแจ้งว่าร้านไทยเจริญพาณิชย์นี่ตั้งอยู่ที่ไหนบ้างเพื่อความสะดวกความสบายความใกล้ของเกษตรกรชาวนาพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานกันนะครับ
ชาวนาภาคอีสานปลูกไปเรื่อยมา
จะได้มาหาซื้อกันใกล้ๆจะได้ไม่ต้องเจอค่าขนส่งที่
ความสุขในใจหวังสูงขึ้นไป
แพงๆนะครับก็เลยถือโอกาสนี้
ทุกก้าวทุกขั้นช่างมั่นใจจริง
มาแจ้งพิกัดต่างๆของร้านไทยเจริญว่าอยู่กันที่ไหนบ้าง
กระสอบสีแดงแน่นอนโลกใช่
นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดโคกศรี
ไอ้ทองเขาคิดชุดเจ้าเปิดดอกทุกภัย
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ข้าวดีคุณภาพ ไอ้ทองเขาคิด
นะครับเราไปรู้จักกันนะครับกับเท่าแก่สาขาตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดนี้ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรแล้วก็จะได้แจ้งพิกัดของร้านไทยเจริญว่าอยู่ตรงไหนนะเวลาค้นหาเวลามาหาซื้อที่ร้านก็จะได้สะดวกและง่ายๆนะครับสวัสดีครับเฮียบอยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเฮียบอยครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการแจ้งพิกัดร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขานะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นลำดับของ สาขาไทยเจริญที่ตลาดโคกศรีเดี๋ยวเฮียบอยแนะนำสถานที่แล้วก็พิกัดของที่ร้านกับแฟนคลับแล้วก็ชาวนาทั่วภาคอีสานและทั่วไทยหน่อยครับผม
ครับผม ครับผมเฮียบอยนะครับ ร้านไทยเจริญ พาณิชย์สาขายางตลาดนะครับ ครับสำหรับร้านนะครับ ก็อยู่ที่ตลาดโคกศรีนะครับ อำเภอยางตลาดนะครับ พิกัดร้านนะครับ ก็จุดสังเกตนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับบึงหนองสิมนะครับ ของเทศบาลโคกศรีนะครับ ถ้าเราวิ่งนะครับ ถนนที่เราวิ่งนะครับ จากยางตลาด ไป กาฬสินธุ์นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย
ครับผม
ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกบึงหนองสิมนะครับ
ครับผม
ครับส่วน เส้นทางนะครับจากกาฬสินธุ์ ไปยังตลาดนะครับ
ครับ
ฝั่งพิกัดฝั่งซ้ายมือจะเป็นบึงหนองสิมนะครับ
บึงหนองสิม
ครับผมหรือสวนสาธารณะ
อ่าครับ อันนี้เป็นสวนสาธารณะประจำตลาดโคกศรี
ครับผม
อ่าครับ
ครับร้านก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอยู่ฝั่งขวาของ ฝั่งขวา
ถ้ามาจากกาฬสินธุ์
ครับจะอยู่ฝั่งขวา
อ๋อครับอันนี้จุดสังเกตเลยเท่าที่ฟังดูนะก็คืออยู่ตลาดโคกศรีหรือเรียกกันว่าเทศบาลโคกศรี
ครับ ครับผม
อ่าในอำเภอยางตลาด
ครับผม
ครับแล้วก็ หาที่ บึงหนองสิมหรือว่าสวนสาธารณะบึงหนองสิมนะครับ
ใช่ ครับผม
ถ้าเจอบึงหนองสิมเลยตรงข้ามกันก็เป็นไทยเจริญพาณิชย์สาขาตลาดโคกศรีเลยนะ
ใช่ ครับผม
ตรงกันนี้เลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสรุปก็คือมาจากยางตลาดอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
อ่าที่จะวิ่งไปกาฬสินธุ์แต่ถ้ามาจากกาฬสินธุ์ก็จะอยู่ฝั่งขวามือ
ครับผม ขวามือครับ
ตรงข้ามกับบึงหนองสิมอ๋ออันนี้นะครับเป็นพิกัดที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดในจุดง่ายๆเลยตรงข้ามสวนสาธารณะบึงหนองสิมนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยก็แวะมาหากันได้เลยครับแล้วถ้าเกิดจะค้นหาทาง
บึงหนองสิม
จี พี เอส อ่านี้ต้องค้นหายังไงครับผม
ครับก็ค้นหาพิกัดก็จะเป็นชื่อร้านเลยนะครับ
ครับผม
ร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขายางตลาดครับ
ครับผมอ๋อร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขายางตลาด
ใช่ครับ
ก็จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเจอเลยนะครับ
ครับผม
อ่าครับนี่ก็สำหรับชาวนาท่านใดนะฮะทั้งภาคอีสานใกล้ไกลนะฮะทั่วประเทศมาที่ตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์เจอแน่นอนร้านไทยเจริญพาณิชย์เฮียบอยนะครับครับเฮียบอยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของประมาณต้นเดือนกุมภาเนาะ
ครับผม
นะตอนนี้เป็นไงบ้างอ่าค้าขายอะไรดีเอ่ยในช่วงช่วงนี้
ครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายปลายช่วงครับงาน
นี้ก็คือเป็นช่วงของปลายฤดูของการหว่านข้าวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรามาดูกันว่าช่วงนี้ปลายฤดูข้าวปลูกแล้วเรามาสอบถามเฮียบอยดูว่าข้าวปลูก ที่ขายดีที่สุดของสาขาโคกศรีตลาดโคกศรีนี่ เป็นสายพันธุ์ไหนยังเป็นตัวเดิมอยู่อีกหรือไม่ครับเฮียบอยครับ
ครับผม
สายพันธุ์ที่ขายดีที่สุดในสาขาโคกศรีนี่เป็นตัวไหนครับ
ก็จะเป็นไก่ทองคำแปดเก้าครับ
โอ้โหมาอีกแล้วนะครับไม่ผิดคาดนะครับตามคาดเลยนะครับยังเป็นไก่ทองคำแปดเก้า
ใช่ครับผม
เอ๊ไปทุกสาขามาเลยนะครับเบอร์หนึ่งไม่เคยตกหล่นเลย
ครับ
สำหรับไก่ทองคำแปดเก้าในเขตตลาดโคกศรียางตลาดเนี่ย ทำไมเขานิยมไก่ทองคำแปดเก้ากันครับ
ก็ อันดับแรกทำข้าวนะครับก็คือผลผลิตครับก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้
ครับผมอ๋อคือโดดเด่นเลยคือ
ผลผลิต
น้ำหนัก
ใช่ครับ
อ่าผลผลิตต่อไร่เคยได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดในเขตนี้ก็ จะอยู่ตันสี่ถึงตันห้าครับ
ประมาณตันสี่ถึงตันห้าโอ้โห
ครับผมสูงสุดนะครับ
สูงสุดที่เคยได้นะครับนี่นะครับแฟนคลับแล้วก็ชาวนาทั่วภาคอีสานเลยนะครับไก่ทองคำแปดเก้ามาอันดับแรกเลยที่สอบถามมาเลยคือเรื่องน้ำหนักนะครับที่นี่สูงสุดที่เคยได้ตันสี่ถึงตันห้าหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถังต่อหนึ่งไร่ โอ้โหเยอะมากๆเลย
เยอะครับ
ในยุคนี้สมัยนี้ราคาเราไม่ควบคุมไม่ได้
ครับ
เราต้องมาทำยังไงให้ได้น้ำหนักเยอะๆใช่ไหมนอกจากผลผลิตเยอะแล้วยังมีคุณสมบัติอื่นอีกไหมครับที่เกษตรกรประทับใจ
ครับผมก็จะเป็นแตกกอดี
แต่กอดี
ทนหนาว
ทนหนาว
ทนโรค
ทนโรคความสูงเป็นไงเท่าไหร่ครับ
ความสูงก็ประมาณร้อย
ความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรเฉลี่ยว่างั้นนะ
ครับผม
ครับเฮียบอยนี่ก็คือเรื่องของไก่ทองคำแปดเก้า
ครับผม
อันนี้พันธุ์ข้าวปลูกที่ขายดีอันดับหนึ่งของตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดเลยนะครับสายพันธุ์ข้าวปลูกนอกจากไก่ทองคำแปดเก้าแล้วนี่ในพื้นแถวนี้นี่เขานิยมปลูกสายพันธุ์อะไรกันครับ
ก็จะเป็นสายพันธุ์สี่เก้าครับกขสี่เก้า
สี่เก้า โอ้โหภาคอีสานเลยนี่คือขาดไม่ได้เลยนะครับกขสี่เก้าขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็มีไก่ทองคำแปดเก้าเข้ามาแทรกตลาดสี่เก้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างที่เฮียบอยได้บอกไปนะครับกขสี่เก้านี่ตรายี่ห้อที่ขายที่ร้านนี่ขายยี่ห้ออะไรครับ
ครับก็จะเป็น ที ซี อาร์ พี นะครับ
ครับผมอ๋อก็เป็นตราทีซีอาร์
ครับกขสี่เก้า
พีกขสี่เก้า
ครับผม ครับผม
ก็จะขายตรานี้อยู่นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นอีกตราหนึ่งที่มาแรงเอามากๆเลยนะครับทุกสาขานี่ขายตรานี้กันอยู่เลยเป็นยังไงบ้างเอามาขายมาจัดจำหน่ายแล้วลูกค้าตอบรับยังไงบ้างครับสำหรับ ที ซี อาร์ พี
ครับตัวหลักๆเลยนะครับก็คืองอกทะลุหนาวนะครับ ถึงแม้อากาศจะหนาวก็สามารถงอกได้ดีนะครับ
อ๋อ ครับผมก็คือจุดเด่นเลยคืองอกดี
ครับ
งอกทะลุหนาวแม้แต่อากาศเย็นก็ยังออกดีนะครับ
ครับผม
อ่าครับนี่ก็คือ ที ซี อาร์ พี นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลของการหว่านข้าวแล้วครับแต่ฤดูกาลใหญ่ๆที่กำลังอยู่ในตอนนี้เลยก็คือเรื่องของการคุมวัชพืชนะอย่างที่เฮียบอยได้เกริ่นแล้วนะครับว่าเขตนี้ที่นิยมกันก็คือคุมเลนและคุมค่าอ้าวเฮียบอยแนะนำนิดนึงยาคุมเลนหรือว่าชุดยาคุมเลนในเขตนี้นี่ตัวไหนที่ขายดีอยู่ครับตอนนี้
ครับผม ทางร้านขายดีนะครับตอนนี้ก็จะเป็นชอเรนเวอร์นะครับ
โอ้โหยังเป็นตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะครับแฟนคลับแล้วก็ชาวนาทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับยังเป็นชอเลนเวอร์จุดเด่นของเขตนี้ที่เกษตรกรยอมรับชอเลนเวอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็ ตัวนี้นะครับชอเรนเวอร์ก็สามารถคุมเมล็ดหญ้าได้ดีนะครับ
ครับผม
ครับช่วงที่ ใช้นะครับก็ศูนย์ถึงสามวันนะครับจะสามารถคุมวัชพืชได้ดีมากนะครับ
ครับผม
ตัวนี้
อ๋อก็คือว่าตัวชอเลนเวอร์เนี่ยคุมวัชพืชที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้น
ใช่ครับผม
อ่าแปลว่าเกษตรกรนี่ต้องอย่าให้มีหญ้าที่เป็นแขนงที่อะไรอยู่เพราะว่ามันจะไม่คุม
ครับผม
อ่าเฉพาะหญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้นนะครับนี่คือคุณสมบัติของชอเลนเวอร์หรือว่ายาคุมในทั่วๆไปนะครับแล้วก็ระยะการใช้นี่อยู่ในช่วงศูนย์ถึงสามวัน
ใช่ครับศูนย์ถึงสามวันใช่ครับ
อ่าไม่เกินนี้นะครับ แล้วถ้าบางคนไม่ว่างติดธุระเกินสามวันแล้วแต่อยากจะฉีดคุมเลนฉีดได้ไหมครับ
ก็สามารถฉีดได้นะครับก็ฉีดก็จะมีตัวยามาเพื่อยาเพิ่มนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น โพลีบิทนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ
ครับผม
บวกเข้าไปกับชอเลนเวอร์นะครับ ก็จะสามารถกำจัดหญ้าได้นะครับ
ครับผม
ช่วงที่ฉีดนะครับ ก็ สี่ถึงห้า วันนะครับสามารถ
อ๋อ
ฉีดรวมกันได้เลยนะครับ
รวมกันได้เลยนะครับ
ครับผม
อ๋อแปลว่าถ้าเกษตรกรยังอยากใช้คุมเลนอยู่แต่เกินสามวันแล้วเนี่ยให้บวกเข้ากับตัวโพลีบีท
ใช่ครับผม
อ๋อนี่นะครับบวกเข้ากับโพลีบีทไปฆ่าหญ้าทำไมอ่าหญ้ามันขึ้นมาแล้วหรือว่าไงทำไมต้องบวกโพลีบีทครับ
ครับ ตัวนี้โพลีบีทนี่ก็เป็นตัวฆ่าหญ้านะครับ ก็คือหลังจาก
หลังจากหว่าน
หลังจากหว่านไป สี่ถึงห้า วันนะครับก็เมล็ดก็จะงอกแตกออกมา
ครับผม
ก็จะเป็นหญ้าต้นหญ้าเล็กๆนะครับ
อ๋อก็คือบางทีนี่สามวันถึงสี่วันนี่โดยเฉพาะสี่วันห้าวันนี่หญ้ามันแทงหน่อขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
โดยเฉพาะหญ้าข้าวนกและหญ้าก้องแขนหรือหญ้ากระดูกไก่
ครับผม
บางทีเกษตรกรมองคิดว่าเป็นต้นข้าว
ครับ
อ๋อจริงก็คือเป็นหญ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรท่านใดยังอยากใช้คุมเลนในระยะข้าวสี่วันถึงห้าวันนะครับก็สามารถบวกเข้ากับตัวโพลีบิทแล้วมีผลกระทบกับหน่อข้าวไหมครับ
ตัวนี้ไม่มีผลกระทบต่อหน่อข้าวนะครับ ตัวนี้
ครับผมอ๋อไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวใดๆทั้งสิ้นแต่ฆ่าหญ้าข้าวนกและหญ้ากระดูกไก่ได้ดี
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้นี่ก็คือโพลีบิทนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะที่อยากใช้ ชอเลนเวอร์ในการคุมถ้าศูนย์วันถึงสามวันนี่ใช้เดียวๆได้เลย
ครับผม
นะครับส่วนถ้าใครสี่วันห้าวันนี่ให้บวกเข้ากับโพลีบิทเพื่อไปฆ่าต้นหญ้าที่ขึ้นมาแล้วเป็นหน่อเล็กๆไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับโพลีบิทบวกชอเลนเวอร์หนึ่งชุดนี้ขวดนี้นี่ได้กี่ไร่ครับ
สามถึงสามจุดห้าไร่สามไร่ครึ่งครับ
อ๋อสามถึงสามไร่ครึ่ง
ครับผม
แต่ถ้าดีสุดนี่คือสามไร่
ใช่ครับผม
อ่าแล้วบางคนบอกถ้าบวกโพลีบีทขอสักสี่ไร่นี่ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าได้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับก็ถ้าเดียวๆนี่ดีสุดคือสามไร่แต่ถ้าบวกโพลีบีทนี่สี่ไร่จัดไปเลยครับไม่เป็นไรสำหรับชอเลนเวอร์บวกโพลีบีทครับอันนี้ก็คือคุมเลนเราไปคุมค่าครับตัวไหนครับ
แลบโคครับ
ครับผมสำหรับคุมค่านี่เป็นแลบโค
ครับผม
โอ้สาขานี้แปลกเลยปกติจะเจอเป็นโคเวอร์นิว
ครับ
นะมาที่นี่ขายดีเป็นแลบโค
ครับผมแลบโค
อ่าแลบโคนี่มันเป็นยังไงตัวนี้มีจุดเด่นจุดดียังไงบ้างครับ
ครับ แลบโคตัวนี้นะครับ ก็จุดเด่นนะครับก็คือ กำจัดทุกชนิดหญ้านะครับ ก็การใช้นะครับก็จะใช้อยู่ที่เจ็ดถึงสิบสองวันนะครับ
ครับผม อ๋อก็คือ กำจัดหญ้าในระยะ เจ็ดถึงสิบสองวัน
ใช่ครับผม
อ่าเจ็ดถึงสิบสองวันหลังหว่านใช่ไหมครับ
ครับผมหลังหวานครับ
ครับอันนี้เป็นหญ้าเล็กๆมากเลยนะครับแต่หญ้าก็สูงประมาณห้ามิล
ใช่ครับ ครับห้ามิลครับ
อ๋อสำหรับหญ้าเล็กเลยนะครับ
ครับผม
ครับแล้วตัวแลบโคนี่จี้ได้ซ้ำได้นะครับ
ที่ได้ซ้ำได้ครับ
ไม่มีผลกระทบข้าวแน่นอน
ครับผม
เฮียบอยรับประกัน
รับประกัน
เพราะสาขาอื่นนี่เห็นแต่โคเวอร์นิว
ครับ
มาที่นี่นี่เป็นแลบโคนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สาขาตลาดโคกสีขายดีนะครับก็คือแลบโคนะครับตัวนี้จี้ได้ซ้ำได้เน้นหญ้าอะไรบ้างครับที่โดดเด่นที่สุด
ตัวนี้ก็จะเป็นดอกขาวนะครับ ที่เด่นๆเลย ดอกขาวข้าวนก
อ๋อ เก่งที่สุดเลยก็คือดอกขาว
ครับผม
กับข้าวนกการใช้แลบโคนี่หลังจากฉีดไปแล้วนี่มีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมครับ
ครับหลังจากใช้แล้วนะครับ วันที่สองถึงวันที่สามนะครับ ก็ต้องเอาน้ำเข้านะครับเพื่อจะ
อ๋อ
ทำให้หญ้าตายดีขึ้นนะครับ
อ่าครับก็คือหลังจากฉีดแลบโคไปสองสามวันนี่เปิดน้ำเข้านาไปเลย
ครับผม
ปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวเหมือนกับโคบนิวได้ไหมครับ
ครับตัวนี้สามารถปล่อยน้ำเข้า ท่วมยอดข้าวได้เลยครับไม่
มิดยอดเลย
ครับผม
ไม่มีผลกระทบข้าวไม่ตายแน่นะ
ครับไม่ตายไม่แดงครับ
โอ้ไม่ตายทั้งที่ได้ข้าวไม่แดงไม่บัด
ครับผม
นี่ก็คือแลบโค
ครับผม
อ๋อครับครับแลบโคนี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะที่ขายดีในเขตทางตลาดโคกศรีนะตัวนี้จี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่บัดข้าวไม่แดงข้าวไม่งันแถมที่สำคัญปล่อยน้ำท่วมยอดข้าวได้มิดยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนะครับนี่ก็คือแลบโคครับครับทีนี้ถ้าเกิดทั่วทั่วไปตอนนี้ภาคอีสานนี่หญ้าพุ่มพวงกำลังเป็นวาระแห่งภาคเลยทางนี้ระบาดเยอะไหมครับหญ้าพุ่มพวง
ครับผม ก็ระบาดเยอะครับ
ครับมีตัวอื่นผสมกับแลบโคไหมหรือว่าใช้เดี่ยวๆก็ได้ผลดี
ครับผมถ้า ตรงพื้นที่ไหนหญ้าแรงๆนะครับ
ครับผม
ก็จะสามารถ ผสมเข้ากับ โพลีบิทแล้วก็อาวอนกาดนะครับ
โอ้ยังเป็นเหมือนเดิมเลย
ครับผม
นะครับแปลว่า ตัวคุ้มค่านี่ใช้แลบโคแต่ถ้าหญ้าพุ่มพวงเยอะๆนี่ก็คือบวกเข้ากับโพลีบีท
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วตัวนี้อะไรครับเนี่ยอาวอนกาดขาดไม่ได้เหมือนสาขาอื่นไหมครับ
ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ตัวนี้
อ่าถ้าขาดแล้วเป็นยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวถือให้ตรงนี้
ครับตัวนี้ก็
มันช่วยทำอะไรเอ่ย
ก็จะช่วยให้หญ้าตายดีนะครับ ตายเกลี้ยงที่สำคัญนะครับ แก้น้ำกระด้างได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ
อ๋ออ่าครับผมก็คือแลบโคนี่ที่จำเป็นเลยคือต้องบวกอาวอนกาด
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าหญ้าพุ่มพวงเยอะๆก็ให้บวกเข้ากับโพลีบีท
ครับผม
โอเคเลยครับนี่ก็เป็นชุดของที่ร้านสาขาตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดขายดีนะครับก็เป็นชุดยาอ่าวางก่อนก็ได้ครับก็เป็นชุดยาคุ้มค่าเจ็ดถึงสิบสองวันหลังหว่านนะครับสำหรับหญ้าเล็กๆไม่เกินห้ามิลนะครับอันนี้ก็คือที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครับเฮียบอยในช่วงนี้ก็ อ่าเป็นช่วงของการแนะนำพิกัดของร้านไทยเจริญพาณิชย์ ก็ เฮียบอยมีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับชาวนาในเขตพื้นที่ จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคามขอนแก่น แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะฝากร้านไว้กับแฟนคลับได้เลยครับ
ครับผม เฮียบอยร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขายางตลาดนะครับ ก็ ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่พิกัดใกล้ๆนะครับ ในเขตยางตลาดหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับ ที่อยากจะมาเรียกดู สินค้าแล้วก็เคมีเกษตรนะครับ แล้วก็
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ
ขออีกรอบครับ
ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ห้า ครับผม
อ่าครับผมนี่ก็คือร้านไทยเจริญพาณิชย์ สาขา ตลาดโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือในจังหวัดกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับ ก็แวะมาหาซื้อได้นะครับ สายพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้ามีจำหน่ายที่นี่ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญแล้วก็เฮียบอยจากร้านไทยเจริญสาขาโคกศรีขอจบการแนะนำพิกัดร้านไทยเจริญไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้าวเจ้านาปรังพื้นแค่นาต้นเตี้ยว แต่ก็ดีระแค่ที่ไม่หวั่นหวั่นไหว ทนหนาวได้หมดห่วงผลผลิตสูง ถึกใจทนทานไทยชาวนา